สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูสุธิมาอิ่มอำไพคุณครูตี้ ในห้องเรียนวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เนื้อหาที่คุณครูจะสอนเป็นการแสดงท่าทางเลียนแบบธรรมชาติ เพลงกอไผ่ เด็กๆทราบไหมคะว่าต้นไผ่มีลักษณะเป็นแบบไหน ไผ่มีลักษณะ เป็นไม้พุ่มผลัดใบขึ้นเป็นกอลำต้นเป็นปล้อง มีหลายประเภทด้วยกัน อย่างเช่น ไผ่จีน เห็นไหมคะเด็กๆ ไผ่ป่า และก็ไผ่ไร่นะคะ เป็นต้น สำหรับไผ่แต่ละประเภทนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผลผลิตที่สำคัญ ของต้นไผ่ก็คือ หน่อไม้ เด็กๆเคยรับประทานหน่อไม้กันไหมคะ หน่อไม้ เป็นสิ่งที่คุณครูชอบทานมากเลยค่ะ อย่างเช่นซุปหน่อไม้นะคะ เด็กๆ หน่อไม้เราสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ นิยมทานกันมากในเกือบทุกๆภาคของประเทศไทย นอกจากนี้ เรายังนำไผ่มาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ได้อีกด้วยค่ะ ต่อจากนี้เรามาฝึกร้องเพลงกอไผ่กันนะคะเด็กๆ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
เมื่อเด็กๆฝึกร้องเพลงได้แล้ว ต่อมาเรามาฝึกปฏิบัติท่ารำกันนะคะ ท่าที่ 1 จังหวะย่ำเท้า มือทั้งสองข้าง เท้าที่สะเอว แล้วย่ำเท้าตามจังหวะได้เลยค่ะ ท่าที่ 2 กอเอ๋ย กอไผ่ มือทั้งสองข้าง จีบคว่ำหักข้อมือลงระดับสะดือ แล้วปล่อยมือขึ้น จีบออกเป็นท่าตั้งวงบัวบาน ท่าที่ 3 โดนลมไหว ชูมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะแล้วโบกมือไปมา ซ้ายขวา สลับกันแล้วร้องว่า โดน ลม ไหว ท่าที่ 4 ร้องเพลงน่าฟัง นำมือทั้งสองข้าง ป้องที่หูอีกหนึ่งข้างจีบส่งหลัง พร้อมกับร้องเพลงว่า ร้องเพลงน่าฟัง ท่าที่ 5 ฉันรัก รักกอไผ่จัง นำมือทั้งสองข้างไขว้ที่หัวไหล่แล้วตบเบาๆ แล้วร้องว่า ฉันรัก รักกอไผ่จัง ท่าที่ 6 ช่วยกันบังแสง แดดร่มลมเย็น ตั้งวงมือทั้งสองข้าง ผลักมือทั้งสองข้างไปไว้ด้านข้างลำตัว พร้อมกับร้องว่า ช่วยกันบังแสง แดดร่ม ลมเย็น เด็กๆ เริ่มฝึกปฏิบัติท่ารำตามคุณครูกันเลยนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลง น่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
นาฏศิลป์น่ารู้ เด็กๆทราบไหมคะว่าสำหรับชาวจีนแล้ว ต้นไผ่หมายถึงการอวยพร นอกจากภาพไผ่จะหมายถึงความแข็งแรง ความทรนงแล้ว ยังเป็นการอวยพรพร้อมกันไปด้วย เช่น ภาพต้นไผ่กับนกกระเรียน หมายความว่า ขอให้ท่านมีอายุยืนยาว หรือภาพต้นไผ่กับดอกโบตัน หมายความว่า ขออวยพรให้ท่านร่ำรวย มีเงินมีทองมากมาย สุดท้ายนี้คุณครูขอให้เด็กๆมีความสุขและสนุกกับการเรียนนะคะเด็กๆ